มีเตาหลังถ่านมาพร้อมทั้งเตา อ่าหลังถ่านได้ หลังพื้นก็ได้ ซื้อมาสองระบบพี่น้องเอ้ย ถ่านงามๆเลยนี่เนาะ อ่า ทางบ่าวสิงห์เพิ่นขนไปเมียนซะก่อนพี่น้องเอ้ย ได้บ่อันนี้ปิ้งปลานี่ แบ่งให้สร้างปิ้งหนึง ปิ้งปลากับปิ้งในแซนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มีมีขนมไข่พี่น้องเอ้ยเนาะขนมไข่ครับกาแฟเอาไปยายให้สร้าง อ่ะให้เจ้าเอาไปยายให้เพิ่นเด้อ เจ้าเอาไว้เจ้าเอาไว้กินน้ำแล้วก็ให้สร้าง
ให้บ่แซนนั่นย่างอ้อมเฮือน
อ่า <laughs> พอสีเกแล้ววันนี้เนาะ
แล้วที่สิมานี่ซื้อรถ
อันเนาะ ซื้อทานซื้อได้อยู่ได้กินนั่นแหละมาอย่างแน่เนาะหนึ่ง สองแล้วก็สิเอาเงินไว้ให้ใส่น้ำ เงินนี่สามแสนเด้อเอาไว้ที่ถุงไว้เด้อ
เลย เลย
อ่าเงินที่ว่าใช้ให้รุ่นก่อนน่ะยังบ่
ก็ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
เลย
ประหยัดใช้จ่ายเด้อ
เลย
ประหยัดใช้จ่ายนำเนาะบ่ให้ใช้ฟุ่มเฟือยเอาไว้ใช้เอาไว้ซื้อแนวที่จำเป็นเด้อบ่สิงเด้อ
เลย
อ่า หนึ่ง สองสามอ่าสามแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเก็บไว้ใส่ถุงไทยไว้เด้อ อ่าเป็นเงินของทางแม่อยู่ต่างประเทศ
เออ
โดยที่
ที่ซื้อ
ซื้อทานซื้อเตา
ซื้อตานซื้อเตามาให้ลูกในวันมื้อนี้
โดยแล้ว โดยแล้วก็คุมอยู่คุมกินในมื้อนี้แล้วก็เงิน
ที่ความอยู่ความกินและเงินในมื้อนี้
โดยขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ขอให้แม่ อยู่
ดีมีแรง
อยู่ดีมีแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
โดยโดยเอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะฝึกเพิ่นเว้านำเรื่อยๆเนาะจื้อไว้เด้อบัดนี้เด้อ <laughs> เอา พบพอกับซองบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ที่ อ่าบ้านเทือนซานของทางบ่าวสิงห์เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะมาต่อกันอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นก็ อ่าใส่ฝาเบื้องนี้เนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางนั้นแม่น อ่าใส่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยคุง อ่าทวนแล้วเนาะ อ่าโตถือว่ารวดเร็วอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าใส่ได้สามวันนี่แล้วตัวนี้เนาะ อ่า ทางนั้นแล้ว ตัวนี้สิใส่ง่ายอยู่ตัวนี้เนาะเพราะมันเป็น ผาเรียงเรียงขึ้นไปเลยพี่น้องไอ้เบื้องนี่ทางหัวนี่เนาะมันบ่มีโป่งเยี่ยม อ่าโต บุกแต่เช้าอันบ่นี่ช่าง <laughs> บุกแต่เช้าเลยดิเนาะ อ่า
เมื่อวานนี่ได้จักแผ่นนึงขานั้นขานี้เนาะวัน
อ่า <laughs> อ่า ผลฟ้าอากาศก็ห่วยเนาะ ได้สิได้ใดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม นี่เบื้องนี้เพิ่นเข้า พา ขึ้นคุ้งทั้งนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า งามเนาะเบิ่งโดยรวมแล้วก็ งามพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ รีสอร์ทเด้อพี่น้องเด้อเนาะรีสอร์ทน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ แนมเบิ่งมุมไหลแจใดก็งามพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าคักหลายคักหลาย นี่ ถ้าว่าเข้าผาเบิดแล้วนี่ก็งามเลยพี่น้องเอ้ย ยามหนาวนี่โอ้ยอุ่นเป็นหยังได้นี่เนาะ <laughs> อ่า ผาเซล่าเฮาเบิดไปจักตับแล้วซ่ะ
ยังเหลือจากตับ
ตรงตรงไหนเพิ่นนี่เนาะ
ยังเหลือหก
เดี๋ยวหกบ่ สามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตับ อืม เพราะว่าทางหลังก็ยังบ่ได้ใส่เนาะ ทางหน้าอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เออได้รวมๆแล้วก็พอดีนะอันนี้ก็เนาะ
ยังหอบเด้
เออ <laughs> เพราะว่ายังข้างนั้นแน่แล้วก็ยังทวนตัวนี้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อ๋อโธ่ คักหลายคักหลาย ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาอัปเดตเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านของทาง บ่าวสิงห์คือเก่ามื้อนี้เนาะอ่าตอน สวยๆพี่น้องเอ้ย อ่า บานประตูก็ยังบ่ได้แวะเบิ่งมื้อเช้านี่ เพราะว่าคือสิยังบ่ทันได้ติดง่ายดอก <laughs> ก็เลยยังบ่ทันได้แวะเบิ่งให้ แต่ว่าเขาเจ้าก็ อ่าป้าไว้ให้เพิ่นนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นตัวอ่าแบบ หลังจากที่แบบว่างานสำเร็จเนาะเมื่อทุกอย่างมันมาเฮ็ดตัวนี้เนี่ยมันแล้วบัดนี้เนาะ
ใช่
ใช่เนาะ
คันได
อ่าคันใด
คันไดสุดท้าย
โดย อ่า โทรถามหินหินเกียร์มานำเบียดเมื่อวานนี่ก็บ่มีเนาะ อ่าใส่หินเกียร์มือเอาไว้ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าซ่าแน่กะ นั่นดอกเนาะกะใช้เวลาหน่อยนึงเนาะ ทางนั้นก็ยังแล้วเลยๆพี่น้องเอ้ย นี่ดีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาทางบ่อสิงเพิ่นก่อนเนาะ เฮ็ดหยังเด้บ่อสิงนี่เนาะ อ่าโต สบายดีบ่สิง
โอ้สบายดี
โดยโอ้ใส่เสื้องามแท้มื้อนี้ <laughs> โอ้ใส่เสื้ออันอ่าแถมมานำสังกะสีโรซิ่งกันบ่โอ้โดยโดยกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
อ่ากินแล้ว
ได้อะไรกิน
อ่าปิ้งเป็ดเมื่อวานนี่
ปิ้งเป็ดโอ้ได้ปิ้งเป็ดเนาะโดยอ่าตัวเบิ่งเบิ่งน้ำเบิ่งบ่ได้ตัวนี้เนาะอ่าตัวนี้ยังอยู่ตัวนี้กับน้ำมันก็ยังพี่น้องเอ้ยโอ้มีจอกกินกาแฟอีกบ่นี่อ่าโธ่หักแน่อีดีพี่น้องเอ้ยเนาะมันต้มหม้อยังไงนี่
อ่า ต้มร้อน
ต้มน้ำร้อนข้างไว้ซื่อนี่บ่เออไปได้วิทยุฟังอยู่บ่
อ่าฟัง
ฟังอยู่เนาะม่วนบ่
อ่าม่วน
<laughs> อ่าโอ้ถ้าใส่เสื้อนี่ก็งามได้พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีเลยเนาะเออเสื้อแถมมาน้ำมันอ่าสังกะสีโรซิ่งเมื่อวานนี่หมู่หมู่ก่อนพุ่นเนาะ
เมื่อก่อน
อืมเมื่อก่อนพุ่นพี่น้องเอ้ยอืมอืมอืมสร้างมันก็มาแต่เช้าพุ่นเนาะ
มาแต่เช้า
อืมอืมมื้อนี้ก็คือสิแล้วอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอันอ่าใส่ผ้าน่าจะแล้วอยู่เนาะมื้อนี้ก็คือสิเป็นมุงพี่น้องเอ้ยอาจจะแล้วอยู่มื้อนี้เพราะว่าก็คือสิใส่ผ้าแล้วมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่าเบิ่งไปนำกันเนาะอ่าโธ่แล้วก็มื้อวันก่อนน่ะทางบ่แสนคืออันลืมลืมบอกลืมบอกว่ามีค่าสร้างมาเพิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางสร้างเพิ่นน่ะว่าว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่มเพิ่มค่าสร้างขึ้นเนาะบ่แสนก็ลืมแจ้งว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้แล้วค่าสร้างตัวที่ว่าสองล้านห้านี่อ่ามีเพิ่นสมทบเข้ามาแล้วเด้อบ่สิงเด้อ
เออ
อ่าแต่ว่าบ่แม่นข่าวดีที่ว่าสิแจ้งมันเมื่อวานนี่เด้คนละคนละอัน <laughs> อ่าคือค่าสร้างนี่เพิ่นฝากมาตั้งแต่มื้อก่อนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีทางแม่สายฝนอยู่ทางญี่ปุ่นเนาะอ่าเพิ่นอยู่ญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเอ้ยบ่แม่นญี่ปุ่นบ่คือเกาหลีอิหยังแหละญี่ปุ่นนี่แหละเนาะ <laughs> อาศัยก็ลืมอ่าบ่แม่นอ่าญี่ปุ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยู่ญี่ปุ่นอ่าทางแม่เพิ่นฝากเงินมาสมทบเนาะค่าสร้างที่ว่ายังขาดอยู่อ่าสองล้านห้าแสน
เนาะ
อ่าจากตัวเริ่มเนาะตัวเริ่มนี่แม่นเงินของทางแม่เพชรเนาะ
เออ
ห้าล้านแล้วก็มีทางแม่สายฝนเพิ่นฝากมาเพิ่มให้อีกพอดีเป็นอ่าเจ็ดล้านห้าบัดนี้เด้อบ่สิงเด้อ
เออ
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาก่อนสิฟังข่าวดีกะเดี๋ยวสิพาทางบ่าวสิงห์เพิ่น ไปเอาเครื่องเฮาอยู่ในรถก่อนเพราะว่าซื้อเครื่องมาอยู่มื้อนี้เนาะ อ่าข่าวดีนี้ที่ว่าเฮาสิมาแจ้งเพิ่นมื้อนี้ก็คือ อ่าทางแม่อีกท่านหนึ่งเพิ่นฝากมาเนาะเดี๋ยวเฮาจังเราลุ้นเราฟังนำกันว่าสิแม่นหยัง พี่น้องเนาะ อ่าโถ่ไปบ่สิงไปเอาเครื่องในรถก่อนปะ อ่า อ่าโอเคโอ้สบายดีครับ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ เดี๋ยว เนาะ อ่า พอดีว่ามื้อนี้ทางบ่แสนซื้อถ่านมาพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อถ่านมาอั่น อ่า หกกระสอบ ให้บ่สิงเพิ่น ย่อเข้าไปไว้ในซะก่อนเนาะ ไขฝาท้ายอยู่บ่สิง อ่า โอเค วนไปไว้อยู่นั่นพู้น ซื้อถ่านหกกระสอบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สอบหนึ่งสห้าพัน ไม่ทางบ่สิงเพิ่นไว้หลัง จะเป็นเงิน อ่าทางผู้ใหญ่อยู่ ยู เอส เอ พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนามเนาะ อ่า นี่ อ่าโถ่ อ่า พี่น้องเอ้ย ไว้หม้องใดบ่สิงมันจั่งสิบ่ถูกฝน เลี้ยงไว้เด้อเลี้ยงเอาเด้อ อ่าเลี้ยงไว้บ่ให้มันถูกฝนเด้อ อ่า ซื้อถ่านมา ฮะ บ่แม่นอันนี้คนละอย่าง คนละอย่าง <laughs>
นี่ต่างหาก
อันนี้อันนี้ให้เราล้างก่อนตัวนี้ ให้เราล้าง <laughs> ให้เราล้างก่อน <laughs> บ่สิ่งเราสิล้างได้มื้อนี้ <laughs> อ่า หกสอบ หกสอบหกสอบน้อยสอบยืดไปได้เนาะ ยังดีแล้ว
บ่แม่นแปดบ่ว่าแสน
เฮ้ยแปดเนาะ
แม่น
เออแปดสอบเลยพี่น้องบ่ใช่ก็ลืม <laughs> เออแปดสอบก็ว่าหกดิ อ่า
แต่ว่าข้าวก็ลืมบ่ว่ากัน
เออ คือแปดสอบ
ทางบอกกันก็ล่ำลาไปก่อน
อืม
การได้ไปก่อนเนาะ
อ่านี่อีกจักสอบบ่นี่ นี่อีกสี่บ่ นี่อีกสี่สอบ ไปเถอะซองพี่น้องเอ้ย อันนี้หมักหมูนี่อ่าบ่แสนซื้อซอยน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาขายอยู่ตลาดนะ ก็เลยอันนั้นอุดหนุนซอยเพิ่น เดี๋ยวเอาลงไว้นี่ถุงหนึงเด้อบ่สิงไว้ปาดช่วยสร้างๆมันกินเด้อ
ที่เลย
เออ ซื้อซอยอุดหนุนน้องเตี้ยพี่น้องเพิ่นมาขายหมักหมูอยู่ตลาดเนาะก็ได้ซื้อซอยเพิ่นแสนหนึ่ง อ่าแสนหนึ่งก็เป็นตั้งเท่าไรหมากเนาะ <laughs> อ่าโธ่ อ่า นี่ก่อนเนาะมี อ่าปึ๊บพี่น้องเอ้ยเนาะ เออโธ่นี่เตา อ่ามีเตาพร้อมได้มื้อนี้เนาะ อึ๊บอืม นี่พี่น้องเอ้ย มีเตาหลังถ่านมาพร้อมทั้งเตา อ่าหลังถ่านได้ หลังพื้นก็ได้ ซื้อมาสองระบบพี่น้องเอ้ย ถ่านงามๆเลยนี่เนาะ อ่า ทางมาสิงเพิ่นคนไปเมียนซะก่อนพี่น้องเอ้ย ได้บ่ โอเคเดี๋ยวเตาว่าฉันสิถือไป ให้แล้วมาเอาหมกหมูอีกบ่ได้ถุงหนึง อึ๊บ อืมบัดเทื่อนั้นแล้วก็สิง่ายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็เอาเตานี่ไว้กัน หม้องอันนั้น ฮะอย่าให้มันถึกฝนเด้อบ่สิงมันสิรุเด้อ
ที่เลย
ไว้อย่ามันถึกฝนเวลาฝนตกก็เก็บไว้เด้อ บ่ให้มันถึกฝน อืมพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อเตา มาให้เพิ่นกับถ่านเนาะหกกระสอบพี่น้องเอ้ยเอ้ยแปดกระสอบเนาะโอ้ย <laughs> หกกระสอบอยู่เด้อ อ่า เอาหมกหมูอีกถุงหนึงน่ะมาไว้นะ ให้พาสู่กันกิน อ่า อ่าโอเค น้องขาดเด้อ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดแล้วเนาะ อ่าถ้าฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย มันมีห่มเนาะ อันนี้เขาซื้อมาไว้กิน สิ้นแห้งพี่น้องเอ้ย อ่าต้องฮ้อนแท้ เอ้าฝนสิตกอีกบ่มื้อนี้เนาะ อ่า พี่น้องเอ้ย ใช่แล้วบ่สิงไปทางใดล่ะ ล้างมือ อ่าตัวอันนี้ เอาไปไว้น้ำนั่นเด้อให้ป้าชูสร้างมันกินน้ำเด้อบ่สิ อ่านี่มานั่งอยู่นี่ก่อน อ่าตัวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แล้วก็มันมื้อนี้มี อ่าอันนี้แกะแบ่งออกนะ อันนี้ปิ้งปลาอันนี้ แบ่งให้สร้างปิ้งหนึง ปิ้งปลากับปิ้งในแซนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ย ปิ้งปลานี่จะว่าง่ายแต่ได้มันเป็นปลาหยังบุนี่ อะไรก็บ่บ่ฮู้เนาะ อ่ะ นี่ เบิ่งว่าจะเอาไว้ อ่าจะเอาไว้กินปิ้งหนึงอ่ะ ให้กินปิ้งหนึงเด้อ อันอันให้สร้างนะอ่ะดึงธงนี้ออกนี่ อืม เอาเอาเจลเอาเจลอันหนึง อ่า โอเค เจลอันหนึง อ่าอันให้สร้างตัวนะ อ่าจะเอาไว้กินตัวหนึง เครื่องหนึงนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เครื่องหนึง แสนหนึ่ง อ่ะนี่ให้เจ้าตัวนี้ของมัก <laughs> เออเนาะ อ่าซื้อปิ้งปลาแล้วก็ซื้อ อันนี้มีขนมไข่พี่น้องเอ้ยเนาะขนมไข่ครับกาแฟเอาไปยายให้สร้าง อ่ะให้เจ้าเอาไปยายให้เพิ่นเด้อ เจ้าเอาไว้เจ้าเอาไว้กินน้ำแล้วก็ให้สร้างน้ำเด้อแบ่งกัน อ่า แกะก่อนแกะแกะแบ่งจะไว้ก่อน อ่า ไข่สิบก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจะเอาไว้จัก สามก้อนสี่ก้อนก็ได้อาจจะอ่า อ่าเออกินเบิดบ่แหละ <laughs> เอ้ยหมุนมันตึกเลยเด้อแล้วเอาไว้ดีๆเด้อ อ่าไปเอาไปยายเพิ่นสร้างเพิ่นบัดนี้ กับกาแฟ กับปิ้งปลาไว้ห้อยไว้สูงๆเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ย อ่า อ่าซื้อได้อยู่ได้กินมาในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่มพลังคือเก่าเนาะ <laughs>
โอ้ยหลับมาพี่ก็บอกให้บ่แซนนั่นย่างอ้อมเฮือน
อ่า <laughs> พอสีเกแล้ววันนี้เนาะ
เรื่องที่สิมานี่ซื้อรถ
<laughs> เออยืดเวลาแล้วนี่เราก็ได้
โอ้ปิ้งไก่กับปิ้งบักใหญ่ปิ้งหมูอีกปิ้งปลาอีก
ปิ้งปลา ปิ้งปลา
ผมมกขอบใจเพิ่นแล้ว
ต้มขนม
โดยโดย
ต้นเพลแล้วนี่
อ่าจะเป็นปลายังอยู่บ่แซงกับผู้ผู้นี่มันเป็นปิ้งปลาเด้
ขอบใจ
ปลาตัวใหญ่ๆนะ
เมื่อคืนนี้นอนหลับอยู่บ่สิ
ขอบใจหลายๆ
อืม อ่าพี่น้องเอ้ย
ดีมีแฮงเบิดสู่คน
อ่า อ่าครับ ไปเอาไปสู่กันกินไปมึง คือจังจักคนสามสี่คนเนาะ อ่า
น้องไปพุ่นเลย
ไปใช้
ไปนำแม่
ไปนำแม่บ่เออ
ไม่ใช่เอา
เอาไปนี่ก็ได้ได้จังมันเมื่อพอจะเอาเมื่อให้ อ่า อ่าตัวอากาศร้อนๆเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
แรงนี่สิได้ หาแนวมา ตัดตังมามุงก่อนเพราะได้เห็นแต่เย็น
อืม
เป็นปึ๊บเป็นเทิงเพราะได้ห่มนิดหนึ่ง
เอาห่มก่อนบ่ เฮ็ดห่มก่อน
เอาตังมามุงก็ได้นะเดียว
อืม
เออ เย็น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 
อืม
อยู่ห่มลายเนาะมันสนุกโพด
<laughs> ต้องตากแดดนำเนาะ
จะไหนก็อยู่ว่าคนขี้ข้า
อ่า <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาติดตามเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ เนาะเครื่องของเราก็เอาลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นถ่านเป็นหยังนี่ เออ นี่เตา ซื้อเตา กระทานพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาเอานั่งอยู่นี่ก่อน บ่สิง อ่าพี่น้องเอ้ย เอาเด้อบ่สิงเด้อ
โดย
ถ่านเตาเนาะ อ่าที่ว่าในอยู่ในกินที่ว่าทางบ่แสนซื้อมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะอ่า เอาเงินของทาง ทางแม่เพิ่น ทางแม่เพิ่นเคยฝากเงินมาสมทบเรื่องดินอยู่เนาะ
โดย
อ่าแต่ทางแม่เพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนามนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่อยู่ต่างประเทศพู้นแหละเนาะ
โดย
มื้อนี้ทางแม่เพิ่นฝากเงินมา อ่า ซื้อถ่านเนาะ
โดย
ซื้อถ่านซื้อได้อยู่ได้กินนั่นแหละมาให้นำแน่เนาะหนึ่ง สองแล้วก็สิเอาเงินไว้ให้ใช้นำ เงินนี่สามแสนเด้อเอาไว้ติดถุงไว้เด้อ
โดย โดย
อ่าเงินที่ว่าบ่ใช้ให้รุ่นก่อนน่ะยังบ่
ก็ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
โดย
ประหยัดใช้จ่ายเด้อ
โดย
ประหยัดใช้จ่ายนำเนาะบ่ให้ใช้ฟุ่มเฟือยเอาไว้ใช้เอาไว้ซื้อแนวที่จำเป็นเด้อบ่สิงเด้อ
โดย
อ่า หนึ่ง สองสามอ่าสามแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเก็บไว้ใส่ถุงไทยไว้เด้อ อ่าเป็นเงินของทางแม่อยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ทานเดียวกันกับชื่อในอยู่ในกินมาชื่อคุมชื่อเตาในมื้อนี้นั่นแหละเด้อ
โดยโดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็มีข่าวดีมาแจ้งอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปติดตามในคลิปต่อไป <laughs> เฮาสิเฮ็ดหยังเนาะคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปหน้าจังว่ากันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าสิแม่นหยังพี่น้องเอ้ย อืม เอาให้เจ้าขอบคุญขอบคุณแม่เพิ่นแหน่ อ่าเว้าลองเบิ่งดู อืม <laughs> อ่า ลองเว้าเบิ่งดู อ่าขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อกับแม่เอ้ยทั้งแม่เพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงหั้นแหละ เว้าส่ำเว้าได้หั้นแหละ เอาเบิ่งดู
ซื้อหยัง มาสั่งเราผักซื้อแม่
อ่า
แม่นหยังน่ะ
แล้วก็เงินเก้าแปด
โอ้เอาฝากซื้อหยังนี่น่ะ ไก่บ่ปีกไก่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า เอาเอาซั้นเนาะ อ่าพอดีว่า
จักแม่นหยังน้องเอาให้
แม่นหยังอะนะครับ
จ้ะ
อ่า <laughs> อ่าไปไปให้ให้อันนั้นก่อนบ่สิง เว้าเบิ่งดู อ่าขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อทางแม่ ที่ฝากเงินมาให้ซื้อ อ่า ลองเว้าเบิ่งดู
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่เด้อ
โดย
ที่
ที่
ซื้อ
ซื้อถ่านซื้อเตา
ซื้อทานซื้อเตามาให้ลูกในวันมื้อนี้
โดยแล้วก็ โดยแล้วก็ความอยู่ความกินในมื้อนี้แล้วก็เงิน
ที่ความอยู่ความกินและเงินในมื้อนี้
โดยขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ขอให้แม่ อยู่
ดีมีแรง
อยู่ดีมีแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
โดยโดยเอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะฝึกเพิ่นเว้านำเรื่อยๆเนาะจื้อไว้เด้อบัดนี้เด้อ <laughs> บ่ค่อยจื้อบ่ต้องจื้อได้บ่เนาะ
อ่า บ่ได้ค่อยจื้อเลยนะ
เออจื้อได้บ่บ่จื้อต้องจื้อได้บัดนี้ได้ เออ แล้วเพิ่นนี่เพิ่นฝากเงินฝากคำมาให้ขอให้เพิ่นดีใจแหน่จื้อชื่อเพิ่นไว้นำเด้อ
อ่า
ผู้หลักผู้ใหญ่แต่ละท่านแต่ละคนเด้อ
เออ
เออพี่น้องเอ้ย เออเอาดีใจนำบ่สิ่งเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เนาะ มีแต่รอถ้าฟังข่าวดี ต่อไปเนาะคลิปหน้าเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆในวันนี้เนาะ ติดตามเพิ่นนำกันไปพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อบ่สิ่งเด้อ
อ่าสวัสดี
โดยโดย มื้อนี้ก็คือสิใส่ผ้าน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามุงนี่ก็ยังบ่รู้ว่ามื้อใดสิได้มุง บ่แม่นมื้ออื่นก็มื้อฮื้อนี่แหละเนาะรอเบิ่งนำกัน หลังจากที่ว่าเพิ่นใส่พรมใส่ฝาแล้วเนาะก็คือสิได้มุงอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ทางบ่แสนขอตัวไปก่อนเด้อเนาะก่อนอื่นก็ขอบขอบคุณทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะใจบุญทุกท่านที่ให้การช่วยเหลือเข้ามา ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะทุกท่านทุกคนพี่น้องเอ้ย เนาะสำหรับมื้อนี้ทางบ่แสนขอตัวไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ